สวัสดีครับ ผมน็อตจากช่อง Not Present ครับ วันนี้พี่น็อตก็มีข่าวมาอัปเดตเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน LALAMOVE เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการนัดการรวมตัวของพี่น้องไรเดอร์ LALAMOVE นะครับ เพื่อทำการยื่นข้อเสนอให้กับบริษัท LALAMOVE นะครับ ก่อนอื่นขอเกริ่นนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้แอปพลิเคชัน LALAMOVE เป็นแอปที่เคยรวมตัวกับแอปพลิเคชัน Lineman มาก่อนนะครับ พอ Lineman Rider แยกตัวออกไปก็เหลือเพียงแค่ LALAMOVE นะครับ และปัจจุบัน LALAMOVE ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ขนส่งพัสดุเป็นหลัก วางบิลเซ็นเช็ค เดินเอกสารอะไรต่างๆ เหล่านี้ แต่หลักๆ เลยคือขนส่งพัสดุเนี่ยแหละครับ ก็เหมือนงาน Express ทั่วไป และก็มีการให้บริการไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถกระบะตู้ทึบอะไรต่างๆของเขานะครับ แล้วก็ค่ารอบเริ่มต้นสำหรับพี่น้องไรเดอร์ที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็อยู่ที่ 33 บาทนั่นเองนะครับ และปัจจุบันแอปพลิเคชัน LALAMOVE ก็หักค่าคอมมิชชั่นจากไรเดอร์จาก partner ที่เป็น driver ถึง 20% นะครับ เรียกว่าหักเยอะที่สุดในบรรดาแอปพลิเคชันของไรเดอร์เลยก็ว่าได้นะครับ และในตอนนี้ตั้งแต่อดีตแล้วนะ จนถึงตอนนี้นะครับแอปพลิเคชัน LALAMOVE เนี่ยก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันโกง ในการกดรับงานเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ เพื่อให้ตัวเองได้งาน ตัวช่วยในการกดรับงานนั่นแหละครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็เรื่องของเวลาที่ลูกค้าเรียกรถนะครับให้ไปรับเนี่ยก็จะเจอพัสดุของชิ้นใหญ่ หรือของที่มีจำนวนมากๆ ที่รถมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถไปได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของค่ารอบเริ่มต้นนะครับที่เขากำหนดไว้ว่าค่ารอบเริ่มต้น 33 บาทนะครับแต่บางทีเรารับงานแล้วจบงานแล้วอาจจะได้ไม่ถึง 33 บาทก็มี และก็ในส่วนของเรื่องระยะทางที่ไม่สอดคล้องกับราคานะครับก็ยังเป็นปัญหาอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับและในตอนนี้ก็ยังมีพี่น้องไรเดอร์นะครับที่ขับ LALAMOVE อยู่ และก็ประสบปัญหาในส่วนนี้นะครับและเรื่องหลักๆนะครับที่พี่น้องไรเดอร์ LALAMOVE ไปทำการรวมตัวกันเนี่ยนะครับเขายื่นข้อเสนอเขามีข้อเรียกร้องอะไรบ้าง พี่น้องก็จะมาสรุปถึงรายละเอียดให้ฟังดังนี้เลยนะครับ โดยรายละเอียดทั้งหมดนะครับพี่น้องก็เอาข้อมูลมาจากกลุ่มของคนขับ LALAMOVE นะครับที่มีตัวแทนเขาโพสต์ถึงรายละเอียดเอาไว้นั่นเองนะครับพี่น็อตขออนุญาตอ่านเพื่อที่ข้อมูลจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ 1. ครับบริษัทต้องกำหนดให้มีราคาเริ่มต้นทุกงานขนส่งทุกประเภทรถที่มีให้บริการตามที่ประกาศอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ 2. บริษัทต้องยกเลิกงาน Smart Price อ่านผิดขออภัยนะครับพี่น็อตก็ไม่รู้เหมือนกันว่างานนี้คืองานอะไรนะครับคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคนที่รู้ 3. บริษัทต้องยกเลิกนโยบายค่าตอบแทนไรเดอร์เอามาเป็นส่วนลดโปรโมชั่นให้กับลูกค้า 4. บริษัทต้องยกเลิกงานไปกลับและงานเหมาให้มีผลกับรถทุกประเภท 5. บริษัทต้องคำนวณค่าบริการตามจริงตามที่ได้กำหนดอัตราค่าบริการต่อระยะทางไว้ในเว็บไซต์ของทางบริษัท ข้อเรียกร้องเหล่านี้ถือว่าไม่มากเกินไป อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่เราถูกลิดรอนเอาไปเพื่อทำการตลาดของบริษัท ทั้งนี้ทางบริษัทนะครับก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ที่เป็นตัวแทนลงมารับหนังสือข้อเรียกร้องและรับปากจะพิจารณาข้อเรียกร้องดังกล่าวและแจ้งให้ทราบผ่านช่องทางสื่อสารของบริษัทภายในระยะเวลา 7 วันและข้อมูลนะครับเขาก็ยังบอกต่อออกไปอีกว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ไปร่วมในครั้งนี้ขอแจ้งให้ทราบว่าหลังจากที่ยื่นข้อเรียกร้องกับทางบริษัทแล้วพวกพี่ๆน้องๆเรายังได้ร่วมกันเดินทางเพื่อไปยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือกับทางสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการร่างกฎหมายควบคุมการให้บริการผ่านแพลตฟอร์มเพื่อให้เขาเนี่ยมาช่วยในการกำกับดูแลและดำเนินการที่ไม่เป็นธรรมของบริษัทด้วยอีกทางหนึ่งซึ่งอันนี้นะครับเป็นข้อมูลที่เขาสรุปเอาไว้นะครับน่าจะเป็น ตัวแทนของพี่น้องไรเดอร์สรุปเอาไว้นั่นเองนะครับพี่น้องก็เอามาอ่านให้ฟังเป็นประมาณนี้นะครับและก็สูตรสำเร็จของธุรกิจพวกนี้นะครับก็จะเน้นเรื่องของการตลาดอัดโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆให้กับลูกค้าพออัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็เอาเงินส่วนลดตรงนี้แหละครับเอามาจากเงินของไรเดอร์เป็นเงินส่วนลดของลูกค้าแทนแล้วก็เรื่องของค่ารอบเริ่มต้นค่ารอบเริ่มต้นต้องเป็นค่ารอบที่เริ่มต้นดิ มึงเข้าใจคำว่าเริ่มต้นไหม ค่ารอบเริ่มต้นอ่ะมันต้องไม่น้อยกว่านี้แล้ว33 บาทแต่ก็ยังมีให้เห็นบ้างนะครับในกลุ่มของพี่น้องไรเดอร์ที่ขับ LALAMOVE ว่าค่ารอบมันต่ำกว่าค่ารอบเริ่มต้นแล้วก็ค่ารอบส่วนใหญ่ก็ไม่สอดคล้องกับระยะทางจริง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งแปลกมาก นะครับมันแปลกมากครับว่ามันต้องถึงขนาดนั้นแล้วเหรอครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มีรูปอะไรมาให้เห็นมายืนยันนะครับแต่เคยเห็นผ่านๆนะว่า กรุงเทพเชียงใหม่มีงานนะกรุงเทพเชียงใหม่ มันคิดอยู่ 4,000 กว่าบาทมั้งแค่เติมน้ำมันเนี่ยก็เกือบจะไม่พอแล้ว นะครับถ้าไปกลับเนี่ยเกือบจะไม่พอแล้วนะครับเชียงใหม่ นะกรุงเทพเชียงใหม่คิดได้ยังไง 4,000 กว่าบาท ใครจะไปวะ นะครับใครจะไปถามจริงๆราคาถูกขนาดนั้น นะครับมันไม่สมเหตุสมผลมันไม่เหมาะสมไม่สอดคล้องกับราคาค่าน้ำมันในปัจจุบันเลย นะครับแอป LALAMOVE ในตอนนี้เรียกว่า ถามจริงๆนะครับไหวหรือเปล่า นะถ้าไม่ไหวก็บอกกันตรงๆก็ได้นะครับไม่ต้องมาหักอะไรจากไรเดอร์เยอะขนาดนี้หรอกครับพี่น็อตขออนุญาตบอกแบบนี้เลยนะครับว่าไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ ให้ไปขับแอปพลิเคชัน LALAMOVE นะครับไม่แนะนำครับเพราะว่าเป็นแอปที่เรียกว่ามีปัญหามาโดยตลอด นะครับคุณเป็นคนใหม่ก็จริงเขาไม่จัดการเรื่องของคนโกงช่วยโปรแกรมในการกดรับงานอะไรแบบนี้เขาไม่จัดการคุณเป็นน้องใหม่เป็นเด็กใหม่คุณกดงานไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยก็อาจจะได้งานตัวหยาบๆหรือบางทีคุณอาจจะกดไม่ได้เลย นะครับมันก็มีซึ่งอันนี้นะครับพี่น็อตก็ออกมาเตือนกันว่าไม่แนะนำสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับคุณต้องเจออีกหลายๆเรื่องเลยล่ะ นะครับเพราะมันมีปัญหาหลายๆอย่างที่ยังไม่ได้แก้ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจจะมาโจมตีอะไรบริษัท LALAMOVE นะครับแต่มันเป็นเรื่องที่ LALAMOVE ไม่ได้แก้ในส่วนนี้จริงๆ นะครับไหนจะเรื่องค่ารอบไหนจะเรื่องปัญหาในการทำงานอื่นๆอีกเยอะเดี๋ยวเราต้องมารอดูนะครับว่าอีก7วันข้างหน้าเนี่ยจะมีผลอะไรของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่แต่พี่น็อตก็เชื่อว่าไรเดอร์ทุกคนน่าจะพอที่จะรู้แล้วนะครับว่า จะได้รับคำตอบอะไรจากบริษัทบ้าง สุดท้ายแล้วนะครับขอเดาๆไว้ก่อนเลยนะไกลๆว่า อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากไปกว่าเดิมหรอก อาจจะไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าเขา ขนาดนี้เขายังกล้าทำขนาดนี้เลย เขายังกล้าหักเราถึง 20% เลยเขายังกล้าคิดราคาที่ถูกกว่าในโลกของความเป็นจริงเลยพี่น็อตเชื่อว่าเขาก็คงจะยืนแบบเฉยๆทำหน้าตาขายสือโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรไรเดอร์หรอกส่วนใครที่อยากจะให้พี่น็อตนะครับแจ้งข้อมูลข่าวสารอะไรนะครับเป็นการนัดการรวมตัวกันเป็นการนัดเพื่อยื่นข้อเสนออะไรต่างๆนะครับพี่น็อตยินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องไรเดอร์ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ได้ทำเรื่องของ LALAMOVE แล้วนะครับพี่น็อตก็คงจะไม่ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารละมั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนๆนะครับสามารถแจ้งมาได้และอดีตนะครับพี่น็อตก็เคยเป็นคนที่ขับ LALAMOVE มาก่อนด้วยเช่นเดียวกันเราเป็นพี่น้องกันนะครับมีอะไรบอกกล่าวกันได้นะครับพร้อมเป็นกระบอกเสียงให้สำหรับพี่น้องไรเดอร์ทุกช่องทางครับและสุดท้ายนี้นะครับพี่น็อตก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องไรเดอร์ที่ขับแอปพลิเคชัน LALAMOVE แล้วก็ทุกๆแอปด้วยนะครับและใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับพี่น็อตด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ